สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ มีประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือว่าการยึดติดกับเรื่องในอดีตและก็ในเรื่องในอนาคตจนเกินไปทำให้เราเครียด โดยที่พยายามบอกกับตัวเองว่าไม่เครียดนะคะ และเราก็ไม่รู้ตัวละก็ไม่ยอมรับกับตัวเองค่ะว่านั่นคือความเครียด ไม่ยอมรับในด้าน shadow <laughs> คุณครูเคยสอนกับทีว่า คือช่วงนี้ที่เริ่มลงเรียนพลังงานนะคะ ก็ครูเคยสอนกับทีว่า ทุกคนจะมีด้านมืดของตัวเอง ขอเพียงเรายอมรับด้านมืด แล้วก็ ตัดสินใจที่จะ balance ด้านมืดของเรานะคะ ข้อเสียที่เราไม่ยอมรับ หรืออาจจะเป็นข้อเสียที่หลายคนเคยบอกกับเราว่ามันเป็นข้อเสียของเราแล้วเราก็ปฏิเสธนั่นไม่ใช่ฉันนะ นั่นไม่ใช่ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่เองอะค่ะ เป็นคนเผด็จการ <laughs> เป็นคนเผด็จการ อันเนี้ยจริงๆถามว่ารู้ไหมยอมรับไหมก็เคยยอมรับแต่แบบยอมรับไม่หมดใจอะค่ะ คือคนที่เคยทำงานร่วมกับทีนะคะ จะรู้ว่าทีอะอารมณ์แบบเผด็จการลึกๆเลยทีเดียว แล้วก็เป็นเผด็จการที่แบบ hardcore เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าการเผด็จการนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จในบางประเด็นก็ตาม แต่ความสำเร็จนั้นมันไม่ได้เป็นไปด้วยความราบรื่นหรือมีความสุขร่วมกันในระยะยาวๆใช่ไหมคะ ถึงแม้จะเป็นความเผด็จการบนความจริงใจก็ตามค่ะ แต่ความเผด็จการเหล่านั้นนะคะ ก็ไม่ได้สร้างรอยยิ้มให้กับคนระหว่างทางนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ซึ่งเราต้องยอมรับมันให้ได้คือสำรวจด้านมืดของตัวเราเองค่ะ อันนี้ขอขอบคุณครูรัตน์นะคะ ครูด้านพลังงานที่ได้เริ่มตัดสินใจหันมาลงเรียนมาได้สัก ครึ่งปีแล้วค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ร่วมทำบุญกับครู ขอบพระคุณพี่นุ้ยที่อยู่น้ำหนาวที่ได้เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ส่งข้อมูลดีๆมาให้ แล้วก็ให้เราตัดสินใจเอาเองค่ะ ว่าเราตัดสินใจจะเดินทางไหน ถ้าสนใจที่จะเดินทางที่เป็นประโยชน์กับตัวเองก็ลงค่ะ ลงเรียนไป แล้วก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ เพราะตัวที่เองเนี่ยที่ก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยแอบฟุ้งซ่านเลยทีเดียวไม่แล้วก็ปฏิเสธตัวเองด้วยว่าไม่เครียดจ้าฉันไม่เครียดอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอะตัวคุณเองคุณต้องรู้ว่าคุณมีข้อเสียตรงไหนและยอมรับมัน หนึ่งในข้อเสียที่ทิมีมากๆก็คือการที่พอเราเป็นคนยึดติด ในสิ่งที่เป็นภาระหน้าที่ของตัวเองมานานตั้งแต่เด็กนะคะทำให้เรามันวางมันไม่ลงพอวางไม่ลงเนี่ยถึงแม้จะบอกกับตัวเองว่าฉันสบายใจละตอนนี้ฉันได้พักละฉันเป็นผู้เกษียณอายุแล้วก็ตามแต่ลึกๆเรารู้ว่า จริงๆมันต้องอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมเพราะพรุ่งนี้ไม่แน่ที่อาจจะไม่หายใจแล้วมาคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ได้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอะเราก็ยังแอบ aware อะค่ะแบบแล้วถ้ามันมีพรุ่งนี้มะรืนนี้ไปอีก 40-50 ปีฉันจะเอาอะไรที่ไหนกิน ตรงนี้ค่ะมีน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องเพื่อนร่วมงานนะคะอีกคนหนึ่งเป็นน้องที่น่ารักมากๆจริงๆไม่ได้สนิทอะไรกันมากนะคะเป็นน้องของน้องในทีมอีกคนหนึ่งเป็น เป็นทีมเซลล์ของอีกคนหนึ่งนะคะ ก่อนที่ช่วงที่ที่มีปัญหามากๆที่ออฟฟิศอะค่ะ น้องเดินมาแล้วก็พูดกับทีว่า ตอนนั้นน้องเขากำลังจะลาออกเนาะเขาก็พูดกับทีว่าพี่อย่าได้ไป ซีเรียสแล้วก็เครียดกับความผิดที่เราไม่ได้สร้าง อย่าไปให้ความสำคัญกับความผิดที่เราไม่ได้สร้าง คำพูดนี้มันอยู่ในใจที่มาหลายปีค่ะ จนวันหนึ่งได้คุยกับเขาใน Facebook ว่าขอบคุณคำพูดนี้เนี่ยที่เขาได้คุยกับเราไว้ มันทำให้เป็นจุดหักเหสำคัญที่ทำให้เราอะ กลับใจกลับมาคิดว่าไปยึดติดอะไรกับคำพูดของเสียงข้างนอกที่เราไม่ได้เป็นคนทำหรือเราไม่ได้คิดอย่างนั้นที่จะทำแล้วน้องคนนี้ก็ไม่รู้ตัวนะคะว่าตัวเองเนี่ยได้ให้กำลังใจคนอื่นไว้แล้ววันนี้ค่ะน้องคนนั้นน่ะก็ได้ให้อีกครั้งนึงคือวันนี้มีข่าวดีๆของเขาใช่ไหมคะเขาก็มีความคืบหน้าในอาชีพการงานของเขามีความมูแล้วก็ประสบความสำเร็จในการมูในการปังเราก็ยินดีค่ะยินดีกับเขาจริงๆแต่แอบจิตตกว่าอ้าวแล้วฉันล่ะฉันก็จะไม่มีแบบรายได้เข้าฉันอยากมีรายได้เข้ากับเขาจังเลยฉันต้องทำยังไง แล้วก็คุยกันไปมากมายยาวเหยียดน้องก็ตอบมาสั้นๆว่าเอาแค่เราทำได้ตอนนี้ก่อนครับ ค่ะซึ่งถามว่ามันเป็นคำง่ายๆ มันเป็นคำง่ายๆที่หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วก็เอาแค่ตอนนี้คุณไหวอะแต่คุณทำใจได้กับมันหรือเปล่าตรงนี้แหละเพราะว่าทีเองอะค่ะเคยอยู่ในจุดที่สำคัญหลายๆจุดของการ บริหารจัดการขององค์กรบางองค์กรเคยมี position ที่มีความสำคัญต่อการตัดสินใจในบางเรื่องเราก็ยังติดในตัวเดิมของเราอยู่ว่า เรามีความสำคัญถึงขั้นนั้นแต่จริงๆตอนนี้เรามีแค่ไหนต้องถามตัวเองอะค่ะแล้วก็เอาแค่ตอนเนี้ยตรงเนี้ยที่เราได้ก่อนขอขอบคุณน้องสิริพงษ์มากๆเลยนะที่ได้ให้ เตือนสติพี่นะคะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่น้องเตือนสติพี่แล้วขอบคุณกัลยาณมิตรทั้งหลายที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอีกหนึ่งเรื่องที่หลังจากคุณคิดได้คุณก็ต้องลงมือทำค่ะเมื่อเช้าที่ก็ซึมเนาะมีการซึมหลายๆเรื่องซึมในความคิดว่าแล้วฉันจะทำอะไรฉันจะทำอาชีพอะไรฉันจะหารายได้จากไหนแล้วก็จากที่เคยเอาใจใส่ดูแลตัวเองเป็นขึ้นๆก็ลงมาอีกขึ้นๆๆก็ลงมาอีกเพราะฉะนั้นต้องหมั่นเติมเงินในกระปุกเติมกำลังใจในกระปุกของคุณค่ะพี่ก็เลยลุกมาอาบน้ำพอตอนที่ลุกมาอาบน้ำแต่งตัวแบบถามว่าสวยที่สุดในตอนนี้ก็เนี่ยก็สวยสุดแล้วอะค่ะสวยสุดเท่าที่ปัจจุบันการของเราจะทำได้สีแดงสีเฮงรถสีแดง <laughs> ค่ะแล้วก็พอระหว่างแต่งตัวเนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ว่ามันแค่เรา ตัดสิ่งที่มันรุงรังในชีวิตเราออกมันคืออะไรรู้ไหมก็คือวันที่อะไม่ได้ตัดผมไม่ได้เข้าร้านทำผมมาก่อนหน้าที่ทีจะสโตรกรวมถึงวันนี้ก็2ปีครึ่งค่ะ2ปีครึ่งไม่ได้ตัดผมเลยไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับผมเลยค่ะเสร็จแล้วร้านไอน้ำรู้ดีค่ะเพราะว่าเป็นร้านประจำที่มีฝีมือมากๆในการเป็นร้านที่มีคุณภาพฝีมือดีเจ้าของร้านใจดีรู้ดีว่าที่ไม่ได้ไปนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่ป่วยนิดหน่อยเพราะช่วงนั้นงานยุ่งแล้วหลังจากป่วยก็ไปไม่ได้เลยค่ะแล้วป่วยพอหลังจากพักฟื้นก็ไม่ได้ไปเลยค่ะเพราะว่าเราเองเราไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมสิ่งที่ไปก็คือเมื่อประมาณสักเดือนปลายเดือนก่อนนะคะที่ไปบ้านคิดถึงพ่อ ไปถึงก็บ่นกับพ่อว่าผมยาวจัง ผมยาวเกือบถึงก้นนะคะ แล้วก็พันกันเป็นพวงเลย สิ่งที่พ่อทำคืออะไรรู้ไหมคะ พ่อรวบข้างหลังที่อะค่ะ แล้วก็ตัด ปับ เป็นก้อนแล้วกลับมาถึงบ้านที่ก็เห็นว่า อ้าวพ่อตัดทีเดียวมันก็เป็นทรงอย่างเงี้ย มันก็สวยแบบของมันอะมันก็ได้อะมันก็โออะมันขอแค่คุณตัดค่ะ ตัดอะไรที่มันรกรุงรังที่มันผูกพวงรั้งคุณอยู่ ตัดมันออก และลงมือมองไปปัจจุบันทำแค่ในปัจจุบันให้ได้ก่อน แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าด้วยกัน มาทำไปพร้อมๆกับที่อีกครั้งนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปค่ะคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ